เออ
สาธุ
เอาให้พรเพิ่นนะครับครูบา
ท่านอันนี้ <coughs> ให้พรได้ล่ะ
ค้าขายร่ำรวยแล้วครับครูบา
โอ้ยก็
อืม
มันสำเร็จแล้วทานสำเร็จแล้วซึ่งการให้เนาะ
ทานสำเร็จแล้ว
ค่ะ
อืม
บ่ครูบา
เฮาบ่ต้องปรารถนา
ครับ
ก็ได้เพราะว่ามันสำเร็จแล้วซึ่งการให้เบิดแล้ว
อืม ครับครูบา
พรมันก็เป็นแค่องค์ประกอบซื่อ
ครับผม
ค่ะ
ๆมันคันขอพร มันบ่อันนั้นดอก
เอาเราครูบางวดที่หาได้โชคพี่น้องหาได้มันมีแต่ไฟแล้ว เหลือเสา
ขาดเสา
<laughs> หาเสา อืมอันนี้แหละแจ้งสว่างแล้ว สาธุบุญน้ำเจใจ
เออสาธุนำพุ่นน่ะ
นะครับผม นะครับผม
ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้แหล้ว
ผู้ใดเฮ็ดผู้นั้นก็ได้
อืม
นะครูบา หาได้โชคได้มัน
แม่น
หาได้มาถวายไอ้
อืม
เสาให้ใส่
หามันอันนั้นเนาะ
<laughs> ครับผม จึงไดครับ
มันฝันมันฝันมัน ผู้บากับไข่สองมือซะกับพื้น
ไข่บ่ครับ
แม่น
อืม
บัดนี้มันฝันตอนท่านได้ไข่มันฝันเป็นคร่าวๆนะ
ครับ
แต่มันจื่อทั้งหน้าบ่ได้
เอาคือว่าจื้อข้างหน้าบ่ได้
จื่อหลักร้อยบ่ได้
จื้อหลักร้อยบ่ได้
แม่น
ครับผม
เฮาทั้งซ้ำเอาแต่แต่ตัวท้ายมันน่ะจื่อคักแหละ
อืม จะได้ตัวท้ายจำได้ครับ
เออแต่ว่าตัวหน้ามันเป็นคร่าวๆมันจื่อบ่ค่อยคัก
ครับ
เฮาถ้าซ้ำเอาใหม่
ครับผมเพราะว่าผลละไกลๆว่าอันนี้เอา
อืม
ไฟมาถวายคู่บาก่อนพี่น้องเพราะว่าเจเพิ่นส่งมา
มันมันมันจำได้แค่คร่าวๆ
นะครับ ครับ
ก็คือสองเก้า
สองเก้า
อืม
เห็นบ่ครับผมจังไดคือว่าคร่าวๆ
เออ เว้ยมันก็มีอะไรไหม
อืม
มันเห็นเป็นลางๆอะตัวทางทางหน้าแต่ตัวท้ายมันชัด
เห็นชัดเลย
อืม
มาจังไดคู่บาที่ตัวเลขนี่มาเห็นจังไดคือว่า
มันบ่มีเหตุมีผลใด
ครับ
คือจะไปเห็นหนึ่งเก้าหั่นล่ะ
อืมครับผม
ไปจักไปไสบ่นี่ไปงานหยังบ่นี่
ครับ
ไปเห็นน่ะแต่ว่าอั่นเขาพากันเบิ่งอะนะ
ครับ
เขาพากันหุ่มเบิ่งหยัง บัดนี้ไปเบิ่งอะเขาพากันเบิ่งหยังข้อยก็เลยไปเบิ่งนำเขา
ครับ
ก็เลยเห็นมันเห็นพอลางๆนี่
เห็นเป็นตัวเลย
เห็นเป็นตัวคือสองเก้า
ครับผมแต่ว่าตัวนานี่ลักลอยเนี่ย
แต่หน้ามันมันมันเป็นเป็นลางๆไหม
ครับ
คือจั่งอิหยังบังไว้นี่ล่ะ
แล้วก็ชุดที่ครู่บาให้ตั้งแต่ตรงวดที่ว่าที่เขาเจะบอกสิบหกตกล่าง
เออสิบหกคือเก่า
ก็จะบอก จะเป็นล่างหมดเนาะครับ
แม่น
สิบหกตกล่าง
เฮาเฮาก็เว้าตามฝัน
ครับตามฝัน
ค่ะ
อืม
แต่ว่านี้ได้สองเก้า อาจจะเป็นชุดบนมาครู่บา
แม่นเพราะว่ามัน
ครับผม
มัน มันเป็นจั่งซั้นเดะแต่แต่ถ้าเบิ่งเฮาถ้าเบิ่งหลักร้อยมันเป็นแนวใดไผมีหลักร้อยก็จั่งเสียบเอาก็ได้
ครับ ครับผม หลักลอยมาใส่
อ่าแต่สองเก้านี่คักแล้วล่ะ
เนาะครับ ครับผม
อืม
อืม
สองเก้ามันเป็นมันเป็นสามหรือเป็นสามหรือเป็นศูนย์นี่ล่ะทางหน้าเฮาจื่อบ่ได้เฮาก็เฮาบ่ต้องไปลงไป
ครับ อืม ครับ
แล้วเฮาถ้าเก็บฝันอีก
ถ้าเรามารอว่าสามตัวเพิ่นจะมาย้ำให้บอ
อืม แม่น
ก็คือเห็นเป็นสองเก้า
เป็นสองเก้าตัวเดียว
นะครับ หนึ่งหกนี่คือว่าจะไปล่าง
บ่บ่บ่เปลี่ยน
บ่เปลี่ยนคือว่าสิบหกตกล่างก็คือ
แม่น สิบหกตกลางล่ะ
ตกล่างก็คือล่างเนาะ
คืออืม คือคืออันนั้นแหละ
เอาเอาท่านผู้ชม
แต่เป็นสองเก้า
สองเก้าหลวงพี่บอกไอ้ครู่บาบอกครับท่านผู้ชม
เอาใบมันเด้อซะ
ไปบ่ได้เอามานำครับ <laughs> ใบเก่า
ว่า
ใบนะครับชุดเก่าวะ
เออ
ชุดเก่ามาอยู่
อันชุดสิบหกอันเด้
ชุดสิบหกบ่ได้มานำครับผมพอดีเปลี่ยนรถกันเลยบ่ได้
โอ้
<laughs> เอาท่านผู้ชมนะครับ ครูบา วัดป่าเนาะพี่น้อง ครับ
มันบ่คมปานใดก็เลยบ่อยากโทร
ครับ
ให้มันคมๆคือกับแก้สามตัวนี่กับแก้สามขา
มา อันนั้นอันนั้นครูบาจะโทรบอกเลย
กับแก่
เห็นกับห้าศูนย์ตัวนั้นน่ะ
นะครับอันนี้คือสองเก้ามาครับผม
แม่น
เห็นเป็นสองเก้า แต่ว่าล่างนี่คือสิบหกด้วยพี่น้องเด้อ
สิบหกแต่แต่พุ่นละ
ล่างคือสิบหก
สิบหก สิบหกตกลางนั่นล่ะ
อ่าสิบหกตกล่าง นะครับเขียนไว้ก่อนนะครับไกลมือเดี๋ยวจังไม่ครูบาซ้ำให้
อืมเพราะว่าให้มันฝันคมๆคือจังงวดมันเปลี่ยนใหม่คือจังห้าศูนย์เห็นบ่
ครับ แม่นครับ
แล้วก็ คือจังกับแก้สามขาน่ะอีก
ครับ นะท่านผู้ชมนะครับชุดสามตัวครู่บาเพิ่นว่าเห็นตัวเลขหลักร้อยเห็นบ่ชัด
อืมมันมันมัน
แต่ว่านี่ครู่บาว่าเห็นตัวเลขชัดๆเลยคือสองเก้า
คือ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 ตัวนี้ล่ะสัตว์
อืม ครับ งวด
เลขบ่หลายดอก
งวดที่แล้วนี่กะ ครู่บาฝันกับแก่กอดเลขนะพี่น้องกับแก่สามขากอดเลขหาศูนย์ครู่บาก็ให้สามหาศูนย์หางเดียว
เพราะว่าอัน คือเป็นหยังคือบ่ตีเป็นกับแก้เป็นเก้าเป็นหยังบ่บ่
อ่า
ค่ะ
ตีเพราะว่าครูบาฝันอันใดมันคมเราเป็นผู้ฝันเองเนาะ
บ่ตี ครับ
เรา กอดไอ้คนนั้นอย่างมันกุ้นตีนมันกุ้นมันนั่นนะ
ครับ
มันแปลกกับแก้มันบ่สนมันบ่นั่นดอก
ครับ
มันก็เตี่ยถูกเดะล่ะเห็นบ่
แต่ว่าสองเก้านี่คิดว่าเป็นบนแม่นบ่คะครูบา
คิดเป็นบนเพราะว่ามี
ค่ะ
มันมีโต เขาพากันยืนเบิ่งหุ่มเบิ่งคือจั่งเราเบิ่ง
ครับ
อืม
คือจั่งเว้าง่ายๆก็คือจั่งเบิ่งอั่นถ้าหุ่มเบิ่งอั่นบั้งไฟพญานาคจั่งซี้นะในความรู้สึกนะ
ครับ คือคนยืน
ค่ะ
เออ
ยืนรุม
ยืนลุมเบิ่งคือจั่งอั่น
ยืนยืนหุ่มเบิ้งคือลุ่มนะพี่น้อง
แม่น
ยืนมุงดู
มุงดูเลขสองเก้านี่บ่ค่ะ
จักเขาเบิ่งหยังข้อยก็บ่รู้เขาเบิ่งสองเก้าหยังข้อยไปเหลียวเห็นซื่อซื่อ
บ่ อ่า
อ๋อค่ะ
ครูบาก็เลยไปเดียวเห็น
อืม
แต่ว่าหลัก
อืม
แต่ว่าตัวหน้ามันนั่นเป็นบ่มันคร่าวๆ
อืม
บ่ชัด
ว่าบ่บ่สามก็ศูนย์นี่ล่ะ
ค่ะ
อืม
บ่สามก็ศูนย์
เอ้า ปลั๊กไฟเพิ่นดีเนาะอันนี้น่าจะเป็นวังที่เสียบชาร์จไอ ชาร์จแบตเลยมั้งนี่ครับผม
สิแม่นเนาะ
หู้นี่เห็นบ่ครับ
แม่น
นี่ นี่ครับ อ่าคือว่าเราบ่ต้อง เสียบหัวนะถ้าเอานี่เสียบใส่เลย
อืม
ตัวจุกมันนะครับผม
มันก็สิได้ส่ำนี้ล่ะแล้ว
บ่ต้องใส่เตามัน
บ่ต้องใส่นั่นอืม
ค่ะ
ได้คักคักจั่งสิโทรไปบอก
ครับผม
มันจั่งบ่เอาแค้นๆครูบาบ่อยากให้มันหลายนะ
ครับครูบา
ค่ะ
เอามันหัวๆเนื้อๆโลด
สาธุเอาแขนแขนในครูบาจะได้พี่น้องเอานะยังขาดเสาด้วยพี่น้องเด้อ ครับไฟมาแล้วไฟหลอดใหญ่มาแล้ว
เสาแนวใดแนวนั้น
มันต้องใส่เสาด้วยครับครูบานี่ครับใส่ใส่เสานี่ครับมันต้องใส่เสาขึ้นเลย
ใส่เสาไหมคะ
อืม
เห็นไหมครับ
อือถูกเลขพู้นล่ะ
ติดเสา
ยกขึ้นค่ะ
อืม
เอาคมๆนะคะครูบา
เออ
อืม
สาธุบุญกับเจใจเด้อให้รวยแล้วรวยขึ้นไป
เออเฮ็ดให้ได้เฮ็ด
ครับ
สะสมเอาแหละของไผของมัน
สะสมเอา ครับ
ครูบาก็ยังสละปานนี้
ครับ
<laughs> เนาะ
ค่ะ
เพิ่นว่า
เฮ็ดบ่ได้เด้อ
งวดที่แล้วเอาหลอดหน่อยมาให้เพิ่นคือว่ามันจะยานบ่ค่อยแจ้งว่าท่านเพิ่นว่า
แม่นอยู่ดอก
เพิ่นว่าเพิ่นก็นี่แหละขายพวก
ได้บุญแล้วแม่ออกเพิ่นมาทำมากับแม่ออกก็มีแต่ผู้ขี้ย้านผีไป
อ่าได้บุญ อืม
ค่ะ
จำศีลศีลเมื่อกี้นี่จำศีลอยู่บ่ครับครูบา
สิบกว่าลูกโอ้ยสิบกว่าองค์โอ้ยสิบกว่าคน
สิบสิบกว่าคน
<laughs> สิบกว่าคนพุ่นล่ะ
เออ
เพิ่นก็สิได้แสงสว่างคือจังแผ่นโซลาร์เซลล์นี่แหละค่ะ
พากันเข้าห้องน้ำก็พากัน ชวนกันเอาชวนกันไปเป็นหมู่ย้าน
แต่ว่าก็จะได้ล่อก่อนแหละพี่น้องนะเพราะว่านี่มันต้องใส่เสาพี่น้องโซลาร์เซลล์นี่มันต้องใส่เสานี่ครับผม
อืม
นะครับถ้าได้โชคได้หมานเด้อครับบ่าวเฒ่าก็จะได้มาถวายเสา ซอยคู่บาเพิ่น
แม่นไผอั่นใจร้อนอยากอยากเอาก็จับหลักร้อยใส่ตัวนี้ก็ได้
ได้ละตัวใดล่ะครับ
ค่ะ
ตัวนี้แหล้วนี่
อยู่นี่จับตัวใดใส่ล่ะครับคู่บา
ที่มันเป็นคร่าวๆนะมันเฮาบ่ต้องไปเขียนลงมันเป็นศูนย์หรือสามนี่ล่ะมันมันมันบ่คม
อืม อ่าศูนย์
อืม
แต่ตัวนี้น่ะมันหายสงสัยแล้วนะ
ค่ะ
อืมครับนี่
บ่ศูนย์กับสามแหละ
คู่
ศูนย์สอง
อยู่นี่ล่ะ
บา
เก้าหรือว่าสามสองเก้านี่บ่ค่ะ
อ่า
เออมันมันแล้วมันไผสิเห็นต่างกันแล้วแต่
อืม ครับผม
ค่ะ
แต่ว่าเฮาบ่บ่กล้าเฮาถ้าเอาอีกก่อนเพราะมันยังเหลือหลายมื้อเฮาก็เอาตัวนี้ซะ
อืม ครับ ครับผม
รอเนาะค่ะ
ถ้ามันไผ มันไผสิไปซื้อเว้นก็ หาใส่ก็ได้
ศูนย์สองเก้ากับสามสองเก้า
แม่น
อ่าแต่ว่าครู่บาว่ายังท่านได้คมยังท่านให้เบาเท่าเขียนได้พี่น้องเด้อแต่ว่าครู่บาบอกว่าก่อนมาถ้าผู้ใดอยากจับใส่คือศูนย์สองเก้ากับสามสองเก้าเนาะพี่น้องเนาะ
อ๋อ มันเป็น
ฝันตั้งแต่ตองวดสิบหกตกล่างก็ยังอยู่ได้อพี่น้องเด้อครู่บาว่าอาจจับมาไว้ล่าง
อันนี้ บ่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 มีเปลี่ยนดอกอัน
บ่มีเปลี่ยนสิบหกตกล่างนี่พี่น้อง
เพราะว่า มันบ่
ขับหาลอตเตอรี่ไปเลย
คือ
ครับผม อืม
เข้าแล้วล่ะ
เข้าแล้วมาครู่บา
<laughs> มันไข่สองมื้อสามมื้อมันบ่
ครับจังมาได้ส่งไล่มาครูบาว่าจากยานครูบาปอยู่ส่งไล่ว่าจะเข้ามาหาครูบา ครับท่านผู้ชมนะครับครูบาวัดป่านี่พี่น้อง
เอาเอาน้อยๆแขนๆแปลนๆ
สองเก่าเนี่ย เอาหน่อยเขียนเขียนบ่หลาย ตัวเลขของครูบางวดที่แล้วหังสามตัวหังสามห้าศูนย์เนาะครูบาเนาะ
อืม
ครูบาก็หังตัดเอาไม่เบาเท่าเบิ้งพี่น้องครูบาว่าตัดตัดแค่นี้เด้อหาศูนย์กับสามหางวดที่ผ่านมาสามหาหาสามหาศูนย์ศูนย์หาครูบาตัดไม่เบาเท่าเลยพี่น้อง
บ่เอาแต่สามศูนย์ศูนย์สาม
เออครูบาว่าสามศูนย์ศูนย์สามเนาะบ่เอา ครูบาก็เขียนแหละไม่ให้เบาเท่าเบิงว่านี่ครูบาตัดให้ซ้ำนี่ นะครับเบาเท่าก็บ่ได้ตัดลงให้ เอฟ ซี นะครับครูบาว่าโตที่ครูบาตัดครูบาให้เบาเท่าเบิงนี่ หาสี่ไว้เลยครูบาบอกเบาเท่าห้าสามสามห้ากับหาศูนย์ศูนย์ห้าเบาเท่าเรียกว่าหาศูนย์นี่จัดไว้หลายแล้ว แต่ว่าหาสามพันบ่มา
มันพอไปออกเหล้าเบิดเนาะ
<laughs> ครับหาศูนย์มาแต่เล่าครูบา
ป๊าดไปขวานออกเหล้า
เอาพี่น้องมือนี่ก็จะนำหาศูนย์อีกที่ครูบา
โอ้แม่นบ่
<laughs> หรือแต่ไหนสองเก่ามาบ่เล่านี่ครูบา
จักเหลวบ่รู้จักเลยเนาะ
<laughs>
มันบ่ทันได้อันนั้นปานใด
ครับเอาแคปหน้าจอท่านผู้ชม
เฮาก็เว้าบ่ได้แล้วเนาะ ไปบายเว้นก็ได้เด้ล่ะ
นี่ครับ แคปหน้าจอ ครับครูบานี่ครับ ครูบาอ่านิมิตนะครับท่านผู้ชมครับครูบาว่าเห็นนะครับสามตัวแต่ว่าตัวข้างหน้าบ่ชัดหลักลอยเห็นชัดๆคือสองเก่านะครับสิบหกนี่ให้ตั้งแต่ตองวดครูบาว่า มีคนมาบอกได้ยินแต่เสียงคนว่าสิบหกตกล่างครูบาว่าท่านผู้ชมนะครับเสียงเสียงร้องบอกสิบหกตกล่างก็ยังเหมือนเดิมสิบหกนะครับนี่สองเก้าครูบาว่าอยากจับสามตัวอยากหาลอตเตอรี่ไว้ก็คือศูนย์สองเก้ากับสามสองเก้าท่านผู้ชมนี่ครับ
มันจื่อบ่ได้คัก
เอา ครับครูบา
แต่ทางหลังนี่มันเห็นคักแท้
ครับเอากราบขอบคุณขอบคุณครูบานะครับท่านผู้ชมเอาสาธุบุญกับเจใจเด้อนะครับ
เออ
เอานะครับผมพอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ